นมัสการครับพระอาจารย์ครับ มื้อนี้ก็มาตามต่อตัวเลขแนวทาง ของหลวงพี่เซียนล็อกนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมา เขียนวันที่ผิดชีวิตเปลี่ยนว่าซั่นเถาะ ถืกเบิดทุกคน ผู้ที่ตามล็อกไอ้วางเขียนวันที่ผิดนะครับเนาะ เขียนเปลี่ยนวันที่ 1 สิงหานะครับ ก็เลยมาแก้ใหม่ให้ มาแก้ให้ก็เป็นล็อกแก้มือนั่นก็เลยพลาดไป แต่ว่าตัวเลขชุดแรกที่ปล่อยต่องวดนั้นเข้านะครับ
ไม่เอาตัวใดก่อน
ตัวเลขเข้านะครับ 53 นี่เข้านะครับ มันออก 453 นะครับ แล้วก็ตัวเลขวิ่งกับเข้านะครับ ตัวเลขวิ่งกับเข้าเด้อของหลวงพี่เซียนล็อกนะครับ ยังไม่พลาดบ่ทันต่อนะครับ 453 นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 16 มาล็อกให้เบิ่งสดๆ คือเก่านะครับ ก็มาเบิ่งเอาว่าสิได้ตัวใดนะครับ ล็อกต่องวดนี่สำคัญนะครับ ล็อกต่องวดนี่สำคัญนะครับ ฝนพารวยก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับ ก็อาจสิมี FC นะครับ หรือผู้ที่ติดตามหลายท่านนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภนำหลวงพี่นะครับ หลวงพี่เซียนล็อกเพิ่นไปนะครับ เอากลับมาเบิ่งงวดนี้สิเป็นจั่งใด สิได้ต่อบ่นะครับ แต่ว่ายังไม่เคยพลาดว่าซั่นเถาะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา ตั้งแต่ล็อกมานะครับ ตั้งแต่หลวงพี่เพิ่นล็อกมานี่ ยังบ่ทันได้เคยพลาดนะครับ เข้ามาตลอดนะครับ มื้อนี้ก็สิมาล็อกให้คือเก่า มาจับคู่ให้คือเก่านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 53 เข้าตรงๆ เด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา 53 เข้าตรงๆ นะครับ งวดจะถึงนี้ก็คิดว่าสิเข้าคือเก่านะครับ นะครับ ตัวเลขที่รอคอยนะครับ ก็คือตัวเลขวิ่งนะครับ 2 3 2 3 เอียงนะครับ 231 นะครับ ตัวเลขวิ่งนะครับ นะครับ ก็มาดูตัวเลขชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่สามตัว 574 นะครับ ให้ระวังระวังไว้นะครับ ก็คือชุดจับคู่นี่เด้อ สามตัวนี่ บอกง่ายๆ ว่ายังไม่เคยพลาดนะครับ ชุดจับคู่สามตัวนี่เอาไปตัดสองตัวนี่เข้าตลอดนะครับ มาหลายงวดแล้วว่าซั่นเถาะ 574 789 946 เอาเบิ่ง ลองเบิ่งเอานะครับ จับสองตัวให้นำนะครับ ตัดสองตัวให้นำแน่นะครับ เอากลับมาเบิ่งตัวเลขสองตัวนะครับ เดี๋ยวหลวงพี่เพิ่นจับคู่ให้ 74 ครับ 79 94 64 91 78 นะครับ เอาเขียนเบอร์โทรให้นำนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรเด้อ นะครับ ตัวเลขนะครับ ที่ทางหลวงพี่เพิ่นเขียนให้นะครับ ล็อกให้ในงวดนี้นะครับ 574 796 918 นะครับ วิ่ง 2 3 1 นะครับ วิ่ง 2 วิ่ง 3 วิ่ง 1 เด้อนะครับ แล้วก็มาจับคู่ตัวเด่นนะครับ ว่าง่ายๆว่าเด่นให้ที่เพิ่นจับชุดให้ว่าซั่นเถาะ 574 นะครับ 789 แล้วก็ 946 นะครับ อันนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่ชี้ให้เบิ่งนี่นะครับ เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอด เอาไปตัดเลขสองตัวเอานะครับ แล้วก็หรือเลขสองตัวนี่เฮาก็พิจารณาเบิ่งนะครับ 74 79 นะครับ 94 นะครับ 64 91 แล้วก็ 78 นะครับ ว่าง่ายๆว่า ตัวเลขชุดเลขวิ่งนี่ของหลวงพี่เพิ่นนี่ยังไม่เคยพลาดนะครับ ชุดเลขวิ่งนี่ของหลวงพี่เพิ่นยังไม่เคยพลาดนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ ใช้วิจารณญาณเบิ่งคักๆนะครับ เบิ่งเอานะครับ ยังไม่เคยพลาดตัวเลขวิ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขชุดนี่ก็เข้ามาตลอดคือกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาตามต่อให้ต่องวดนะครับ ก็เข้านะครับ นอกจากว่าหั่งเขียนวันที่ผิดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขียนเป็นวันที่ 1 สิงหาเนาะ ก็เลยมาแก้ใหม่ ก็เลยจับคู่ใหม่ให้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็ว่าง่ายๆว่าเขียนวันที่ 1 สิงหานั่นเข้าคักๆนะครับ มาแก้เปลี่ยนวันที่ 31 นะครับเนาะ เป็นวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ เป็นชุดที่สองที่ปล่อยออกไปนะครับ แต่ว่าชุดแรกนี่เข้ามา 53 เนี่ย เข้าเบิดเลยนะครับ เข้าเบิดเลยนะครับ ที่ชุดล็อกเขามาให้เนี่ยนะครับ เข้าเบิดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เอาอีก ตามต่อให้ท่านผู้ชมอีกคือเก่านะครับ ใช้วิจารณญาณเบิ่งคักๆเด้อท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณญาณเบิ่งคักๆ มักชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ เอาแคปหน้าจอกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับหลวงพี่นะครับเนาะ ที่มาให้แนวทางนะครับในมื้อนี้นะครับ